วัยรุ่นครับ
วัยรุ่นชักว่าวครับวันนี้เรามาดูวัยรุ่นชักว่าวนะครับตอนนี้เราก็อยู่ครับ พูดไม่ออกครับเราอยู่กันไหนครับรูปหล่อทั้งหลาย
ครับบ้านโนนตะกู
บ้านโนนตะโกอยู่แถวไหนตะโก
โนนโนนตะกูหมู่สิบเจ็ดตำบลลุ่มเขาอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับ
อืม อยู่ใกล้นะครับบ้านบ้านเพิก
บ้านเพิกบ้านไหนหนองบัวบ้านท่ากระทุ่มบ้านบะละบ้านศาสตร์ครับ
บ้านเพิกบ้านบาระ อาจารย์พี่ระหว่างเนาะครับตอนนี้เราก็มาดูวัยรุ่นมาชักว่าวนะครับเขาชอบชักว่าวครับโตเป็นหนุ่มก็ต้องมาชักว่าวครับเพราะว่าเอ่อเป็นว่าวเป็นของวัฒนธรรมพื้นบ้านของ
ครับ
ของชาวอำเภอโนนสูงเรา
ครับ
เขาเล่นกันทั่วประเทศไทยนะครับ
โคราช ครับ
เล่นกันทั่วโลกนะครับแต่เลยอันนี้เขาเรียกว่าวว่าวว่าวอะไรครับเนี่ย
บอกจุฬาครับ
จุฬาครับ
ว่าวจุฬาว่าวจุฬาส่วนที่มันไม่เหมือนว่าวอื่นตรงไหนมันลักษณะแบบไหนเราฟัง
จุฬาครับ
มันจะเป็นเหมือนรูปดาวครับ
ช่วยกัน ตรงไหนรูปดาว
มันจะเป็นห้าแฉกทั้งหมดห้าแฉก
อืม
แต่ก่อนเขาอันนี้
หนึ่งแฉกสองแฉกสามแฉกสี่ห้าแฉก
อันนี้ทรงโคราชมันเลยเป็นเขาเลยทำกลมๆมันไม่รู้สวยครับแต่ก่อนมันก็จีเหลี่ยม
แหลม
นี่ตรงนี้เหลี่ยมครับอันนี้
อ๋อเหรอ
ปี
อ่
เหลี่ยม
กที่เหลี่ยม
ครับปีกไม่จีเหลี่ยม
า เหมือนนกไหม
ครับ
เหมือนนกไหมเหมือนเหมือนนกอินทรีไหม
มันมัน ครับอันนี้มันมันมันก็จิ๊บนั่นแต่ว่าแต่ก่อนเขาว่าเหมือนดาวเขาก็ว่ามันอันนี้มันอันนี้
หรือเหมือนอะไร อ๋อเหมือนดาวอ๋อ
เหลี่ยม
แต่ละคนเล่นก็ชอบไม่คือกัน
เอก
คนหนึ่งชอบแหลม
เอกลักษณ์มันจะอยู่ครับ
คนหนึ่งชอบกลม
เสียงธนูครับ
มันเป็นแบบไหนเสียงงู
ธนูว่าว
ธนูว่าวนี่ที่ว่าที่มันดังย้อนย้อนย้อนธนูครับ
อ๋ออันนี้ทำ
นี่เขาเรียกว่า
ซื้อมาหรือทำเอง
ทำเองครับ
ใครคนทำ
ผมพูดทำ
ฮะ มีฝีมือดิ
ครับ
นึกว่าไปซื้อมา
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ทำเอง
ครับ
ได้ตัวอย่างจากประมาณได้ได้รูป
จากคนเฒ่าครับเรียนรู้จากคนเฒ่า
อ๋อ ไหนนี่ทำด้วยอะไร
นี่ถุงกระดาษ
ถุงกระดาษ
ถุงครับ
กระดาษเหลือใช้
บางหาบางๆมันจะได้เบาๆจะได้ลอยลมจะดี
เอาทุกอะไรก็ได้ ที่เขาขายมันทำเลยกันนี่
ไม่คนละอย่างครับอันนั้นก็มันผมว่ามันไม่ทนครับมันตกใส่มันเป็นสีงามแต่ว่ามันตกใส่ฟางแล้วมันก็แตกเลยนะมันขาดเลย
ไม่
แต่ตรงนี้สีได้ไหมตัดกัน
ครับ
อันนี้เขาเอาเอาได้เย็บเฉยๆนะ
ครับได้เยอะไม่ใช่ครับ
ไอเชือกนี้เราใช้เชือกอะไรเลย
ไอรอนครับ
เป็นไปได้ ยาวอะไร ถึงจะใช่
พวกนี้ลูก
มัน
ร้อยร้อยเมตร
ไฮไลท์อยู่นะครับ
จะใจใจ
อ๋อเขาเลยไปใจเลยเนาะประมาณสามใจ
สามใจครับยาวครับยาว
สามใจ เราค่อยดูว่าจะเป็นอะไรครับ
ครับ
ผมเป็นรอยรอยเมตรนะ
ครับ
อันนี้เออลักษณะอันนี้เดี๋ยวเอกเรียกอะไรตรง
อันนี้ซุงครับสายทุง
สายสายเลย
สายทุงครับ
สายทุง
ครับซุงสายซุงสายทุง
ซุ่ง
เรียกแต่บ้านก็เรียกไม่เหมือนกันครับ
แล้วแต่คุณจะเรียกครับมันละสำเนียงแต่ละหมู่บ้าน
เอ่อตรงนี้มันต้องเป็นลักษณะ สามเหลี่ยมเท่ากันไหมหรือบางทีมันต้องย้อนแบบนี้
เท่า เท่าครับ เท่าครับเขาวัดถ้าอย่างนี้มันก็จีจากนาครับ
ใช้จังนาคืออะไร
สนาคือมันมัน
เบามัน
บอกมันจะขมำหนาครับมัน
ขมำคำอำนาจนะครับไม่ใช่ครับ
มันมันปรับสูงเกินไปนะครับต้องปรับมาอยู่ตรงกลางคือหลุดมาปุ๊บ
ให้มัน ให้มันสมดุลกันนะครับอาจารย์
หลุดหลุดมาปุ๊บอยู่ตรงกลางครับ
มันมา กลาง
อยู่ตรงกลางพอดี
อ๋อแต่บางทีมันเบาบางตัวไม่ใช่แบบนี้มันเหมือนกับโค้งๆแบบนี้ใช่ไหม
อันนั้นบอกจุลุ่ม
ว่าเกาะ
ใช่ครับ
ว่าว่าตรงนี้ใช่ไหมว่าอีลุ่มใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ๋อมันต่างกันเนี่ย
ต่างกันครับ
เอ่อตัวรองเลยใช่ไหม
อันนี้เนี่ยมูนันไทยหางครับ
เออนี่ใส่หางอันนี้ไม่ใส่หางใช่ไหม
ครับ นู่น
คนเฒ่าบอกลุงฉักหนาจุฬาฉักหลังครับ
โอ้นู่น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 เนี่ยมองเห็นไหมสีน้ำเงินอันนู้นใส่หาง
ครับเนี่ยใส่หางตลอด
ครับ อันนี้ไม่ไม่ใส่หางใช่ไหม
ครับไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ครับ
ขึ้นแน่ชัวร์
ขึ้นครับครับ
ตัวลองยัง
ลอง
เวลาวิ่งปั๊บแล้วสมมติเราวิ่งช่วงไหน
ช่วงหน้าหนาว
หน้าหนาวตอนนี้หน้าหนาวไหม
หน้าหนาว
วันที่อะไรวันนี้เลย
วันนี้วันที่สองมกราครับ
สองมกราหกห้า
หกหกสี่
หกสี่ครับสองพันหกสิบสี่ครับวันนี้ปีใหม่ปีใหม่เมื่อวานไม่ได้กับปีใหม่ครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะขึ้นไหมเสียงจะดังไหมปกติเขาขายเท่าไหร่ค่าทำขาย
ถ้าทำขายกับตัวละสามร้อยครับ
ประมาณสามร้อยบาท
ครับ
ถ้ามีคนสั่งซื้อทำได้ไหม
ได้ครับ
เบอร์
ศูนย์หกสามสองสี่แปดเจ็ดห้าเก้าสามครับ
ที่
ที่ผมบ้านโนนตะโกอาร์มบ้านโนนตะโก
อาร์มบ้านโนนตะโก
หรือ Facebook ก็ได้ครับ Facebook เออชื่อว่าอาร์มครับ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยครับ
มออ่างช้างมอมา
ครับ
อันนี้ก็หนุ่มอะไรนะมาเป็นเพื่อนฝูงมาคอยอันนี้มาคอยส่งส่งส่งเชือกนะครับชื่ออะไร ชื่อเล่น
ค่ะ
ชื่อช่าง
ชื่อเกตครับ
ชื่อเกต
ชื่อมอนครับ
ชื่อม่อน
ปอครับ
ชื่อปอครับแต่ละคนเป็น หนุ่มศรีธานีทั้งนั้นแหละครับโอเคครับอ่ะไปครับ เอามาชักให้ดูหน่อยครับให้ขึ้นนะ โอเคครับไปดูครับการเล่นเบา
ยังยังไม่ดูหนังไม่ต้อง
นู่นไปนู่นเดินตามพวกคณาไปหน่อยนะเฮ้ย เดี๋ยวก่อน
อันนี้เป็นคนวิ่งนะครับ ส่วนอันนู้นเป็นคนส่งนะครับ เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไป นู่นไปนู่นวังข้าง ไอ้ไก่ด้วย ไปนู่นน่ะขามหัวกระดาษไปอีก ไอ้ไก่
ยัง โอ้ ปล่อยเขาปล่อยเขา
ปล่อยเลย ปล่อยเชือกเลย วิ่งลมแรง เฮ้ยมันจะตกเว้ยนาย
มันไม่ต้องนะครับอาจารย์ลมมันแรง
เป็นลมแรงเออครับตอนนี้ก็
จุดเสน่ห์จุฬาอยู่นี่
เสียงเสียงว่าวขึ้นวู้วู้วู้ครับก็ธนู เรา
ลมขาช่วงนี้
เอ็นละเอ็นละเอ็นละลมหาช่วง
เอ่อ ไหนไหนตอนนี้ขึ้นยัง เออคือลักษณะว่าวลองดูครับ อาจจะแสงแสง
มีแต่เฮ้ยมันจีตรงเลย ทุบพักปล่อย
คือมัน
หัวเดี๋ยวจีได้หรอ
คือว่าว
เดี๋ยวมี เออวิ่งเข้า
เอาดูนะครับดูดูว่าว ถลาเล่นลมนะครับ เป็นไปได้เป็นไปได้ โอเคครับ เอ่อตอนนี้เราก็มาดูวัยรุ่นชักว่าวนะครับ <laughs> เล่นว่าวบ้านโนนมะกอกไอ้โนนตะโก
บ้านน้องตะโก
<laughs> ขอโทษที คือลักษณะว่าวจุฬาเนี่ยมันก็ มันต้องลมตึงๆมันจะอยู่แล้วก็อู้ลมตึงๆก็ประมาณสัก ตีห้าหรือช่วงเอ่อเย็นๆสามสี่ห้าโมงเย็นแต่เจริญว่านี่ช่วงนี้เอ่อตั้งแต่สี่ห้าวันมาแล้วครับลมมันแรง เป็นลมหนาวเพราะนั้นก็ทำให้ คล้ายๆว่ามันวูบวาบวูบวาบลมแรงก็วูบวูบขึ้นขึ้นบางทีก็สายไปสายมาถ้าแบบนี้ถามว่าลมดีไหมลมไม่ดีนะครับจะลมดีประมาณสี่ห้าโมงเย็นมันจะลมแรง ลมประมาณสองสาม แต่บางคืนที่แล้วเห็นมันก็เปิดทั้งคืนมันถึงก็ปล่อยทั้งคืนนะครับ เช้าก็มาเก็บนะครับขึ้นอยู่ ลมแรงลมดีลมนิ่งลมสงบ แต่ลมก็ไม่ใช่นะลมแบบแรงแต่ว่าแบบไม่ใช่แรงมากแรงแบบพอตึงๆมันจะอยู่สวยอยู่ทั้งทั้งคืนนะครับวันนี้ครับมาดูวัยรุ่นชักว่าวที่บ้านโนนตะโกครับว่าวจุฬามีขายด้วยนะครับก็ขายตัวละ เล็กน้อยขายตัวละสามร้อยบาทสนใจก็มาซื้อนะครับ มีแถมไอ้ธนูพร้อมธนูทำจากเอ่ออะไร จากไดงอะไรจากอะไร ที่เขาเรียกตาที่เขาใช้ใบใบลานใบฝาน ครับวันนี้ก็มาเรียนรู้ชีวิตธรรมชาติครับตะลุยในท้องทุ่งนะครับ สวยงามครับสอบครับ วันนี้วันที่สองมกราคมสองพันหกสิบ สี่นะครับ ก็ชีวิตชาวนาชาวนาเล็กน้อยปาดีเป็นแบบนี้ครับครับสวัสดีครับ